สวัสดีครับทุกคนเราก็ได้ map เอ่อ Dead Rail แล้วผมหรือรางตายนี่ครับผม คลิปนี้ก็จะทำการมาเล่นอาชีพม้าให้ผ่านนะครับโหมด Nightmare นะไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าคลิปนี้ แต่ตอนสุดท้ายก็ไม่ผ่านนั่นแหละเอ่อใบเลยแค่นี้นะ บอกเลยว่าการตายครั้งนี้เออผมจะจำอีกเลย การตุยนะเออ โอเคนะผมก็ซื้อของทั้งหมดนะลงทุนไปทั้งหมดสิบห้า สิบห้าธนบัตรนะทุกคนเออนี่ขอแจ้งเตือนหน่อยละโอเคนะผม เดี๋ยวใครที่ก่อนที่จะดูนะผมใครที่มาใหม่ก็ขอเขาเล่นติดตามแล้วผมแล้วก็กดดูทุกคนขอเขาเล่นหนึ่งไลน์นะผมโอเคนะผมเดี๋ยวไปละ คลิปนี้ก็จะไปเล่นโหมดฝันร้ายนะผมก็ รออัปเดตนะผม ฟาร์มธนบัตรรออัปเดตนะนะ โอเคทุกคนแล้วก็มาแล้วนะก็มาโหมดฝันร้ายนะทุกคน ก็มาเล่นกันเลยนะผมลงทุนทั้งหมดสิบห้าธนบัตรนะ เออรู้สึกเล่นโหมด Nightmare ไงก็ได้คืนทุนแล้วทุกคน ได้กำไรด้วยนิดนึงแหละ นะครับผมถ้าลงทุนไปแค่สิบห้า นะ โอเคนะผม ตาหนึ่งที่จริงถ้าผมผ่านอะได้กำไรแบบประมาณน่าจะเกือบร้อยหนึ่งนะทุกคน ได้เกือบร้อยธนบัตรเลย โอเคขายของนะผม เอออะไรเนี่ย โอ้โหบั๊กนะครับผมสุดยอดมาก เออแอดมินกำลังจะเอ่อทำอะไรกับไฟนี้หรือเปล่านะฮะก็ไม่รู้ นะครับผมตั้งแต่เออเมื่อวานนะผมก็ เป็นเลยนะ เอออย่างเช่นไอ้บั๊กเอ่อที่โบสถ์นะผมเป็นหน้าต่างนะ ก็โอเคช่างเถอะ คนก็ไม่ต้องสนใจหรอกนะก็แค่เป็นบั๊กเฉยๆนะครับทุกคน ต้องเผาถ่าน ถ่านสองก้อนนะครับซื้อลูกกระสุนหนึ่งแม็กนะ ว่าบุกหมู่บ้านเนี่ยไม่พอแน่นอนครับ แต่ก็ใบหนึ่งก็คือหมู่บ้านใหญ่นะ เอ่อบุกหมู่บ้านนั้นเสร็จแล้วก็คือซื้อถ่านแล้วก็ไปตรงเลยนะ โอเคนะผมก็ตอนสุดท้ายก็ตายนะผมเพราะว่า เออเป็นการตายที่สุดยอดมากเลย ไม่คิดว่าจะมาได้ด้วยนะการตายนั้นนะ เดี๋ยวผมไปไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็มาถึงหมู่บ้านแล้วผมก็รอให้เช้าเนาะโอเคตอนนี้ก็มืดอยู่ โอ้ยโห รู้สึกว่าไม่ได้ใช้ Iron Cast ตีโคตรแรงเลยทุกคนด่าน Nightmare หมวด Nightmare เนี่ย โอเคผมคลิปนี้คลิปหน้าเดี๋ยวลงเอ่อ ลงด่าน Nightmare ด้วย Iron Cast ทุกคนดูนะ ผมชนะทั้งสองรอบเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดี จากที่เอ่อปรับมาผมวิ่งช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ก็ถือว่าอย่างเยอะอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันก็ พอใช้ได้แหละ ผมนี่เลิกกลัวเลยนะทุกคนยกเว้นตัวระเบิดนะนะโคตรแรงเลยกับตัวปืนอะ นายอำเภอหรือโจรอะประมาณนั้นอะ แต่ถ้ายิงโดนเกาะนะผมก็เบานะบอกเลยว่า เบามาก มันก็ไม่ถือว่าเบามากหรอกมันเล่น เอา Iron Cast มาก็เหมือนเล่นปกติอะครับ แต่แค่มันเดินช้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตีเบา นะครับผม ตีเบามากๆเลยอะ ถ้าเป็นซอมบี้ธรรมดานะ แต่ถ้าตีพร้อมกันสามตัวก็เออแรงอยู่ โอเคนะผม หมู่บ้านก็ต่อเลยนะฮะก็เคลียร์พวกซอมบี้นิดหน่อยนะเดี๋ยวก็ปล้นธนาคารด้วยนะ รู้สึกว่ามีสามแบงค์นะผมแต่ว่าผมได้แค่แบงค์เดียวนะ ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้อะผมได้แค่แบงค์เดียวดิ มีสามธนาคารแต่ได้แค่แบงค์เดียวนะ โอเคมาทุกคนเออโอเคฮะได้สองแบงค์นี่นาลืมไป โอ้โห เราลืมได้ไงเล่นไป โอเคนะผม อันนี้ก็เล่นมาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะทุกคน เออผมตัดจากคลิปหนึ่งชั่วโมงนะผมเลยรู้นะผมก็ อันนี้หนึ่งหนึ่งห้าสี่สี่นะผม นี่นะผมรหัสจำง่ายมาก โอเคนะผมนี่ฮะโอ้โห เอ้ไม่ใช่ดิสามแบงค์เหรอ โอ้โหจำผิดอีกแล้ว เออคลิปนี้พากไม่นานเลยนะ อัดเมื่อตอนเย็นนี่ทุกคนแล้วก็พาก ตอนนี้ผมพากประมาณตอนเอ่อสี่โมงนะผมห้าสิบนะ ห้าสิบสี่นะผมประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ตีต่อเลยนะ เดี๋ยวผมก็ไม่มีอะไรมากเคลียร์ซอมบี้แล้วก็เปิดธนาคารนะครับ ได้แค่สามแบงค์อะนะ โอ้โห โอเคมาทุกคนแล้วก็จะทำการถ่ายรูปนะทุกคนอยากเห็นยูนิคอร์นไหม นะครับผม skin ยูนิคอร์นนะบอกเลยว่า ใครจะเล่นทันใครจะเล่นทันก็ได้นะผมใครจะเล่นไม่ทันก็นั่นแหละครับ ก็ไม่ได้นั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่ก็แฟร์อยู่นะทุกคนเอาอาชีพม้าเข้ามาใหม่เนาะแต่ว่าก็อยู่วันเดียว ได้อยู่ประมาณสองวันใช่ไหมผมก็ไม่ค่อยได้เล่นลองโหมดนั้นนะ ไม่ได้เล่นเลยด้วยซ้ำอะ จากการที่มันปรับมาใหม่แล้วผมสามารถขี่รถไฟได้ด้วยม้านะผมบอกเลยว่าผมใช้มันนะ แต่ว่ามันก็ใช้ยากครับผมสำหรับผมคือมันใช้ยากมากเลยอะ คือปกติผมเข้าทางข้างหลังแล้วทุกคนแต่ว่าผมเข้าไม่ได้ อันนี้จะถ่ายรูปนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้นะโอ้โห โอเคนะไม่ดูต้องดูหรอกไปกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็แค่เติมเชื้อเพลิงแล้วก็ไปกันต่อ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะครับผมก็จะทำการบุก เอ่อสถานที่นะผมอย่างเช่น เอ่อกฎหมายนะผมนี่ครับผมค่ายทหารนะ โอเคนะผมก็บุกกันเลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับดูกันไปแล้วกัน เร่งความเร็วสักหน่อยแล้วกันมันจะได้ คลิปจะได้ไม่ต้องนานเกินไปนะครับ โอเคมาทุกคนเราก็จะทำการเปิดกุญแจแล้วผมก็ปล้นแบงค์นะทุกคน โอเคผมก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าแบงค์นะทุกคนถ้าเล่นโหมดธรรมดามันได้เยอะกว่านี้นะ เขาบอกว่า drop บอลเยอะขึ้นแต่ทำไมมันเยอะขึ้นเลยอะ รู้สึกว่ามันจะไม่เยอะขึ้นเท่าไหร่นะ แต่ถ้าชนะก็ได้ประมาณยี่สิบใบอะมั้ง แล้วผมก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ โอเคทุกคนเราก็แค่เก็บปืนนะผมพวกนี้นะผมแล้วก็เออ ลูกกระสุนแล้วก็ยานะผมเพื่ออันนี้ต่อนะแล้วก็ไป แล้วก็ไปที่รถไฟนะทุกคน ตอนนี้ก็จะมีทหารมานะทุกคนก็ ทำการยิงนะผมก็เคลียร์ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เคลียร์จากด้านบนได้นะก็เดี๋ยวผมไปดูวิธีเคลียร์ของผมกันเลยนะ โอเคทุกคนแล้วก็เคลียร์เสร็จแล้วนะก็เกือบตายแล้วทุกคนโอ้โหแต่ว่าวิธีเคลียร์ได้ ถือว่าง่ายที่สุดนะสำหรับผมนะครับตอนนี้ ถ้าเคลียร์จากระยะไกลผมไม่ค่อยแม่นด้วยสินะครับผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้แทนนะ เป็นวิธีที่เออทำให้ผมเกือบตายแล้วฮะ รู้สึกว่าจะเป็นแค่ครั้งนี้นะทำให้ผมเลือดน้อยขนาดนี้ โอเคแล้วผมมา เดี๋ยวกลับรถแล้วผมก็ขี่รถไฟไปกันต่อแล้วไม่มีอะไรอยู่แล้ว โอเคเอาพวกนี้ไปเชื้อเพลิงแล้วก็ เอาหัวหน้าไปขายนะผม เดี๋ยวผมแล้วก็มาถึงที่ตรงนี้แล้วผมโอ้โห บอกเลยว่า เอ ไอ มันฉลาดจังเลยอะ แอดมินทำอะไรหรือเปล่า มันรู้สึกมันฉลาดขึ้นไงก็ไม่รู้นะผมไปไปดูกันเลยดีกว่า รู้สึกมันฉลาดขึ้นไงก็ไม่รู้อะ แต่ก็เป็นเออใกล้ช็อตที่ผมกำลังจะตายแล้วผมก็บอกเลยว่าไปดูกันเอาเองแล้วกัน นี่ผมโอ้โหหลบอย่างเก่ง สุดยอดนะครับผมหลบ อะไรกันครับเนี่ย ดู ปกติมันจะไม่หลบแบบนี้ทุกคนปกติคือยืนเคลียร์ได้สบายมาก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วทุกคน แม่งยืนนิ่งๆเคลียร์ไม่ได้แล้ว ต้องเดินเอาด้วยนะทุกคน เปิดว่าไม่ชอบเลยฮะแบบนี้ แบบเดิมนี่เคลียร์สบายสุดๆเลยฮะ เดี๋ยวผมก็ มีเลือดสักหน่อยนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะทุกคน เออตอนนี้ก็ยังไม่ตายหรอก แต่ว่าตอนมืดนี่สิโอ้โหบอกเลยว่าโคตร โคตรสุดยอด ไม่รู้คิดจะไม่คิดไม่คิดว่ามันจะตายไม่คิดว่าจะมาเรื่อยๆนะ ไปดูกันเลยนะทุกคน หาระเบิดแป๊บ โอเคมาทุกคนแล้วก็จะทำการเอ่อยืนรอเช้านะทุกคน เพราะว่าเออ ไม่ได้รอเช้าทุกคนรอกลับหน้าล็อบบี้นะทุกคนไปดูอีกแล้วกัน เร่ง speed ให้ทุกคนนะทุกคนนะเดี๋ยวเร่ง speed ให้ทุกคนดูนะ รู้ไหมทำไมผมเออ ถึงกลับล็อบบี้นะผมเดี๋ยวไปรอดูกันเลยนะ ผมประมาทเองแหละผม พอดีตอนนั้นผมเออ ผมไปเข้าห้องน้ำด้วยแหละก็เลย กลับล็อบบี้นะทุกคน ไปดูกันเลยนะ โอเคทุกคนโอเคครับก็ เป็นไรครับผมก็จะตายพวกแวมไพร์นะ อันนี้ผมก็เดินกลับมาแหละแต่ว่าไม่ทันนะทุกคน กลับมาจากเข้าห้องน้ำนั่นแหละผมไม่ทันนะโอ้โหตายโคตรเท่เลย โอ้โหแวมไพร์มัน warp เข้ามาทุกคน ผมไม่ชอบเลยการ warp แบบเนี้ย นี่นะผมก็คลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนเพราะว่า เออผมประมาทนี่แหละผมไปเข้าห้องน้ำทุกคน พอผมกลับมาผมก็ตายนะประมาณนี้นะผม ผมเนี่ยเวอร์เลยนะฮะบอกเลยว่าผมไม่คิดว่ามันจะ warp เข้ามาได้ไงมันก็เลยเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคทุกคนแล้วก็กลับมาที่หน้าล็อบบี้แล้วทุกคนก็มีคนนิดหน่อยนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ไปหาที่ปิดคลิปไปแป๊บนึงนะฮะโอเคแล้วผมก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ทุกคน โอเคแล้วผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็มาเล่นอาชีพม้าทุกคนดูนะทุกคน อันนี้ก็เออได้ทุนมานิดหนึ่งนะทุกคน นิดหนึ่งจริงๆอ่ะ โอเคนะผมก็จะทำการซื้อของเอาไว้นะทุกคน จะได้รู้ว่าตอนนี้ผมเออได้ทุน ผมได้กำไรมาห้าใบนะทุกคนโอเคนะผมใครที่มาใหม่ก็ขอคนละหนึ่งติดตามผมแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์ครับคนดูทุกคนเลยนะเดี๋ยวไปละบายครับ